นี้ฟาร์มกบปู่ทานะคะ กบหนึ่งพันตัว กินอาหารมือละจักกิโลหนึ่งพันตัว
มื้อละสองสามโล
กินอาหารมือละสามกิโลพันตัว
อืม
กินมือละจักเทือ
มื้อละสองเทื่อ
มือละสองเทือรวมแล้วเป็นสามกิโล
อืม
อันนี้เลี้ยงได้โดนไป
ได้พอเดียนไปเขาได้พอเดียนไปม่อนกบเรา
ฮอดแล้วมั้ง
ข้างนอกปูทาขยายบ้านกบนะคะ
ได้เดือนหนึ่ง
อันนี้มีอยู่พันตัว แล้วมันมีรุ่นเล็กอีกห้าร้อยตัว มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันจะกัดกัน มันก็ต้องทำบ้านให้มันใหม่นี่
พู้นแหล้วตั้งแต่สมัยมีลิงพู้นล่ะ
บ่โดนได้ล่ะ อ๋อ มื้อนั้นเราเฮ็ดฟาร์มกบเด้เนาะที่ลิงมันมาน่ะ
อืม